ทวนของเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ผมสอนคุณไปเรื่อง สมบัติของเลขยกกำลังใช่ไหมครับ ผมสอนสมบัติไปกี่ข้อเมื่อวานเนี้ย
สองครับ
สองข้อก็คืออะไรครับ
สองครับ
ฐานเดียวกัน
ฐานเดียวกันบวก
คูณกัน
ไม่คูณกันเอาไปบวก
เอาเลขชี้กำลังมา
บวกกันครับ
บวกกัน ใช่ไหมกับฐานเดียวกัน หารกัน เอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันครับ
ลบกันครับ
ลบกันนะครับ
ลบกันครับ
m ลบ n นะครับนี่คือ2ข้อที่สอนไป แล้วเราก็จะเอา2ข้อนี้มาใช้กับ10ข้อตัวนี้นะครับ มาดูข้อที่1 3กำลัง4คูณ3กำลัง5เวลาทำเรื่องเลขยกกำลังเนี่ยอันดับแรกดูก่อนเลยว่าฐานเหมือนกันไหมฐานเหมือนกันไหมครับข้อ1ฐานเหมือนไหม
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ
เหมือนกันถ้าฐานเหมือนกันเราก็เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันไปเลย
บวกกัน
ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง9
ได้
เสร็จแล้วข้อนี้นะครับ ข้อที่2ฐานเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันใช่ไหมครับฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เท่ากับลบ2ยกกำลัง9ข้อ3มี3ตัวเลย ก็ไม่เป็นไรจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ถ้าฐานมันเหมือนกัน และมันคูณกันอยู่เราจะเอาเลขชี้กำลังทุกตัวมา บวกกันให้หมดเลย
บวกกันครับ
ก็เป็นลบ1ยกกำลัง3บวก2บวก6ก็จะกลายเป็นลบ1ยกกำลังเท่าไหร่ครับ
11ครับ
11นะครับ11ข้อที่4ก็ฐานเดียวกัน ฐานเดียวกันคูณกันเราก็ต้องเอาเลขชี้กำลังเนี้ยมา บวกกัน5บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยอะไร
ลบสอง
ตรงนี้มันลบ2ก็ต้องบวกด้วย
ลบสอง
ลบ2แล้วก็บวกด้วย
สามครับ
3ทีนี้บวกชนลบเป็นอะไรครับ
ลบครับ
บวกชนลบเป็นลบเราก็จะได้ตัวใหม่ว่าเป็น2ยกกำลัง5ลบ2บวก3ก็จะได้เป็น2ยกกำลังอะไรครับ5ลบ2
สามครับ
3บวก3ก็เป็น
หกครับ
6 2ยกกำลัง6นะครับ ข้อที่5ก็ฐานเดียวกันเหมือนกัน ฐานเดียวกันคูณกันเราก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยมา บวกกันเลย4บวก5บวกด้วยอะไรครับ
ลบหกครับ
ด้วยลบ6 เราก็เปลี่ยนเครื่องหมายก่อนบวกชนลบเป็น
ลบครับ
ลบ ก็จะได้เป็น7ยกกำลังอันนี้บวกกันได้เลย4บวก5เป็น9ลบ6ก็จะกลายเป็น7ยกกำลังอะไรครับ3
สามครับ
ใช่ไหมยกกำลัง3อันนี้ข้อ6เป็นการหาร ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา ทำไมกัน
ลบกัน
ลบกันลบ2ก็จะกลายเป็น5ยกกำลัง7นะครับ5ยกกำลัง7ข้อ7ก็ฐานเดียวกันหารกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน7ลบด้วย อะไรครับ
ลบสองครับ
ลบด้วยลบ2ไอ้ลบตัวนี้คือลบของการหาร แต่ลบ2ตัวนี้คือลบ2ที่เป็นเลขชี้กำลังนะครับลบลบเป็น
บวกครับ
บวกคุณก็จะได้เป็น11ยกกำลัง7บวก2ก็จะกลายเป็น11ยกกำลัง
เก้า
9นะครับ11ยกกำลัง9ข้อ8ก็ฐานเดียวกัน หารกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันลบ4ลบด้วย
ลบหกครับ
ลบ 6นะครับลบลบเป็น
บวกครับ
บวกก็จะได้เป็นลบ3ยกกำลังลบ4บวก6ได้เท่ากับลบ3ยกกำลัง
ลบสิบครับลบสิบ
เท่าไหร่ เครื่องหมายต่างกัน ตัวเลขก็มา ลบกัน
ลบกันครับ
ไปเท่าไหร่ครับ นี่ลบนี่บวกเครื่องหมายต่างกันตัวเลขมันลบกัน6ลบ4ได้2นะครับ2เดี๋ยวตรวจนะเดี๋ยวตรวจนะครับ
สองครับ
ตรวจก่อนไหมทำหรือยัง ได้ทำกันหรือยัง สองข้อสุดท้ายนะครับข้อที่9นี้มันมีวงเล็บอยู่ เราก็ทำในวงเล็บซะก่อนนะครับในวงเล็บมันคูณกันอยู่ฐานเดียวกันคูณกันก็เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันคุณก็ได้เป็น2ยกกำลัง4บวกด้วย7แล้วก็หารด้วย2ยกกำลัง8 2กำลัง4บวก7ก็จะกลายเป็น2ยกกำลังเท่าไหร่ครับ
11ครับ
11หารด้วย2ยกกำลัง8ทีนี้ก็มาถึงการหารฐานเดียวกันหารกันเราก็เอาเลขชี้กำลังมา
ลบกันครับ
ลบกันก็กลายเป็น2ยกกำลัง11ลบ8เราก็จะได้2ยกกำลัง
สาม สามครับ
3นะครับ2ยกกำลัง3ข้อที่10ก็ทำในวงเล็บก่อนในวงเล็บมันหารกันอยู่ ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน 2ยกกำลัง3ยกกำลัง2ลบด้วยลบ6คูณด้วย3ยกกำลังลบ4เราก็จะได้3ยกกำลังอันนี้ลบลบเป็น
บวกครับ
บวกก็เป็น2บวก6ก็เป็น8คูณด้วย3ยกกำลังลบ4ฐานเดียวกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมา
บวกกันครับ
คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะเป็น3ยกกำลัง8บวกด้วยลบ4บวกชนลบเป็นลบ
ลบครับ
8ลบ4ก็จะได้เท่ากับ3ยกกำลัง4นะครับ3ยกกำลัง4เดี๋ยวตรวจให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมาดูสมบัติของเลขยกกำลังต่อ สมบัติของเลขยกกำลังเมื่อวานเราดูไป2ข้อ วันนี้ผมจะเพิ่มให้อีก3ข้อนะครับ ให้ a แทนจำนวนใดๆและ m กับ n แทนจำนวนเต็มนะครับวันนี้จะมาดูสมบัติข้อที่3นะครับสมบัติข้อที่3ก็คือ เลขยกกำลัง ที่ มีฐาน เป็นเลขยกกำลัง เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลัง มันเป็นยังไงหรือที่เราเรียกง่ายๆว่ามันยกกำลังซ้อนกันอยู่นะครับอย่างเช่น ตัวสมบัติ a ยกกำลัง n แล้วทั้งหมดยกกำลัง m นี่คือเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลัง นะครับ เลขยกกำลังที่มีฐานเลขยกกำลังเพราะว่า ถ้า n เนี่ยเขาเรียกว่าเลขชี้กำลัง ไอ้ a ยกกำลัง n เขาก็เรียกว่า ฐานนะครับเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังหรือเราพูดง่ายๆคือมันยกกำลังซ้อนกันอยู่ใช่ไหมครับยกกำลังซ้อนกันอยู่เนี่ย n กับ m เนี่ยซ้อนอยู่นะครับ ยกกำลังซ้อนกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังมา คูณกัน แค่นี้นะครับยกกำลังซ้อนกันจะเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันอย่างเช่น2กำลัง3แล้วทั้งหมดยกกำลัง4ยกกำลังซ้อนไหม ซ้อนไหมครับ ซ้อนกันป่ะ
ซ้อนครับ
ซ้อนกัน ถ้าซ้อนกันเราจะเอาเลขชี้กำลังมา ทำไมกันครับ เนี่ยซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน2กำลัง3คูณด้วย4ก็จะได้2ยกกำลังเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
12ครับ
12นะครับ12ลบ1กำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง3ยกกำลังซ้อนไหม
ซ้อนครับ
ซ้อนกันเราก็เอา เลขชี้กำลังมา คูณกัน ก็จะได้เป็นลบ1ยกกำลัง10
15ครับ
5กำลัง2ยกกำลังลบ3ยกกำลังลบ4ซ้อนไหม ซ้อนหลายตัวเลย
ซ้อนครับ
ใช่ไหมซ้อนหลายตัวเลยจะซ้อนกี่ตัวก็แล้วแต่เราก็จะเอาเลขชี้กำลังทุกตัวมาทำไมกันให้หมดเลย มา
คูณกันครับ
คูณกันให้หมด นะครับจะซ้อน3ตัว2ตัว4ตัว5ตัวเอาเลขชี้กำลังที่ซ้อนทุกตัวเนี่ยมาคูณกันให้หมดเลยก็จะได้เป็น5ยกกำลัง เอาคูณตัวนี้ก่อน ลบคูณลบเป็น บวก ใช่ไหม ลบคูณลบเป็นบวก3 4ได้12
บวก
2คูณ12ก็เป็น
2
20
24ครับ
5ยกกำลัง24ได้ไหมสมบัตินี้ ได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหม
ได้ครับ
ยกกำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับนะ ยกกำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ สมบัติต่อไป ข้อที่4 เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น0เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น0 a ยกกำลัง0นะครับ ทุกตัวเลยทุกตัวเลยไม่ว่าเป็นตัวอะไรก็ตามยกกำลัง0มันจะมีค่าเท่ากับ1เสมอ อะไรก็ตามยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1เสมอ ยกเว้นตัวเดียวคือ ต้องไม่ใช่0นะครับหมายความว่าทุกตัวเลยถ้ายกกำลัง0จะมีค่าเป็น1ยกเว้นอะไรตัวเดียวครับ
ศูนย์ครับ
ยกเว้น 0ตัวเดียวนะครับยกเว้น0ตัวเดียว นะ อย่างเช่น6กำลัง0มีค่าเท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับ
1 1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง0มีค่าเท่าไหร่ครับ
หนึ่งครับ
ก็1 0.8 ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ
หนึ่งครับ
1อะไรทุกตัวเลย
Hello.
ลบ25ยกกำลัง0ก็มีค่าเท่ากับ
หนึ่งครับ
1ทุกตัวเลยทุกตัวเลยยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1หมดยกเว้นอะไรตัวเดียวครับ
ศูนย์ครับ
0ตัวเดียวไอ้สมบัติข้อนี้ง่ายๆเลยนะครับ สมบัติข้อนี้เขาจะเอาส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ตอบ นะครับตอบบางทีพอเราบวกลบบวกลบคูณหารพวกเลขชี้กำลังมาแล้วเนี่ยมันได้0เราก็จะตอบเป็นอะไรเลยครับ1ได้เลยเราจะไม่ตอบกำลัง0นะครับนะ อันนี้คือ สมบัติข้อที่4นะครับสมบัติข้อที่4สมบัติข้อที่5ที่จะให้วันนี้ข้อสุดท้ายที่จะให้วันนี้ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ สมบัติข้อนี้เราใช้ไว้สำหรับการตอบ เวลาที่เราทำเสร็จแล้วแล้วเราตอบนะครับ เราเนี่ยจะไม่นิยมเนี่ย ตอบ กรณีที่เลขชี้กำลังมันติดลบ เราจะไม่ตอบแบบนั้น เพราะในตัวนิยามของเลขยกกำลังเนี่ยเลขชี้กำลังมันจะเป็นจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะครับจำนวนเต็มติดลบเราจะไม่ตอบ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มติดลบถ้าเราอยากให้มันเป็นจำนวนเต็มบวก มันจะเปลี่ยนรูปเราจะต้องเปลี่ยนรูปมันจะได้เป็น1ส่วน a ยกกำลัง n นะครับถ้าเลขชี้กำลังติดลบเอาลงไปอยู่เป็นตัวส่วนเอาลงไปอยู่เป็นตัวส่วนนะครับแต่มีข้อแม้ว่า a เนี่ยต้องไม่ใช่0นะครับ a ต้องไม่ใช่0ในทางกลับกัน ถ้า ตัวส่วนติดลบ อันนี้ตัวส่วนใช่ไหมตัวส่วนเลขชี้กำลังติดลบเราก็จะเอาย้ายขึ้นไปเป็นตัวเศษนะก็เป็น a ยกกำลัง n นะครับหรือกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับอย่างเช่นมาดูตัวอย่างดีกว่า ถ้าเกิดเราคิดเลขได้ออกมาเป็น2กำลังลบ4แบบนี้เราไม่ตอบ จะทำไงให้เลขยกกำลังจากลบ4กลายเป็นบวก4ได้
เศษหนึ่งส่วนสอง
1ส่วน2กำลัง
กำลังลบสี่
4 ใช่ไหมครับ1ส่วน2กำลัง4นะ ดูต่อไปเรื่อยๆ อย่างนี้ล่ะ ทำไงให้เลขชี้กำลังไม่ติดลบ
เศษหนึ่ง
1ส่วน
ส่วน
ลบ
ลบหนึ่ง
1 กำลัง
กำลังห้า
5นะครับนะ ตัวฐานไม่เกี่ยวเราดูแค่ตัวเลขชี้กำลังอย่างเดียวนะครับหรือถ้าเป็น อันนี้ตัวส่วนติดลบใช่ไหมครับตัวส่วนติดลบอยากให้ลบมันหายไปเราก็เอาขึ้นไปเป็นตัวอะไรซะ
ตัว
ตัวเศษก็คือ 2กำลัง3
เศษ
2กำลัง3นะครับ อันนี้จะได้อะไรครับ
สาม กำลังห้า
3ยกกำลัง5นะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเป็น จะตอบยังไงครับ ตัวบน ตัวเลขชี้กำลังก็ติดลบ ตัวล่างเลขชี้กำลังก็ติดลบทำไงดีครับ
สลับกันไหมครับ
สลับกันเข้าไปก็กลายเป็น3กำลัง
สี่
4ส่วนด้วย2กำลัง
สอง
2โอเคไหมสมบัตินี้ ได้ไหมครับ
โอเคได้ครับ
ได้ไหมไม่ยากนะวันนี้ผมให้ไว้3สมบัตินะครับ3สมบัติ สมบัติแรกก็คือยกกำลังซ้อนกันใช่ไหมครับยกกำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมา ทำไมกันทวนหน่อยสิ สมบัติที่3ที่ให้ไป
เอามาคูณกันครับ
ยกกำลังซ้อนกันเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับสมบัติข้อที่4ก็คือเลขชี้กำลังที่มันเป็น0ใช่ไหมครับอะไรก็ตามยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ
หนึ่งครับ
1ยกเว้น
ศูนย์ครับ
0ยกเว้น0ตัวเดียวนะครับสมบัติข้อที่5 เลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมครับเราจะไม่ตอบเป็นจำนวนเต็มลบถ้าตัวเศษเป็นจำนวนเต็มลบเราจะเปลี่ยนเป็นตัวส่วนซะถูกไหมแต่ถ้าตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มลบเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวอะไรซะตัวเศษและเลขชี้กำลังก็จะหายติดลบ นะครับ โอเคนะวันนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้ครับ